อันนี้คือสองพ่อลูกนะคะ มาร้านค้าทำเหมือนบ้านตัวเองเลยค่ะ นี่ก็ซิ่งจักรยานไปแล้วหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นน้องนิกกี้กับโอ
อันนี้ฝาแฝด
มาโอมาถูกแย่ง
Es tut sich schon wieder was.
อันนี้แฝดคนโต
โทรศัพท์ค่ะ อันนี้หอมไปทีหนึ่ง เนอะ ตั้งใจดูมากเลยค่ะ เห็นไหมเหมือนฝาแฝดเลย นี่ถูกใจป๊าป๊าจะมีสนุก เล่นไอ้ปากกันค่ะ ให้มันมีเสียง
เนี่ยป๊าป๊าทำสิ
ดูป๊าป๊าโชว์
อันนี้กี้ทำสิ
แหมนิกกี้ถูกใจ <laughs> หนูอยากทำได้เหมือนป๊าป๊าจังเลย
Grete.
Wenn du größer bist, kannst du es auch.
แน่ แน
Muss noch ein bisschen warten.
่โอ้ย ทำไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ
Ja,
<laughs> เจ็บปาก
ja.
อ่า
เจ็บปากแล้ว
Ja, aber ich verstehe nicht alles.
นั่นแน่ พอเขาเปิดเพลงได้เขาก็มาโชว์ โชว์โอมา โอ้ มี music ค่ะ มี music สุดยอด โอมายกนิ้ว
Jazz,
Musik.
โป้งให้ค่ะ
Jazz Music.
นั่นแน่สีหน้าภูมิใจต้องให้ป๊าป๊าฟังดูหน่อย ป๊าป๊าฟังดูแล้ว <laughs> ถูกใจ แน่ นั่นแน่
Fein, ne?
เดี๋ยว อันนี้ก็คือเด็กน้อยไฮเทคนะคะ
Zwei.
นี่นี่นี่ดูฟังไปด้วยโยกไปด้วย ฟังไปด้วยโยกไปด้วย ขออภัยก็คือวันนี้ร้านค้าเขาเปิดเพลงค่ะ ก็เลยทำให้แม่ต้องมาพากย์เอาเอง อันนี้ก็ต้องจูบจูบ <laughs> ถูกใจ อันไหนจุ๊บใหม่อีกที จุ๊บใหม่อีกที จุ๊บ จูบ นั่นแน่ <laughs> ถูกใจโอมา
Es ist ja auch kein Steak, das ist ja eigentlich.
อันนี้ก็ สเต็กป๊าป๊ามาแล้วนะคะ แต่แผ่นเหมือนจะบางเกิน มีการบ่นแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มามองดูลูกสาวกับโอมาเล่นกัน เขารักกันค่ะ อ๋อเซาะแล้วหนึ่ง
โอ
Oh, Niki
้อาหารของนิกกี้มาแล
Big Fish.
แล้วส้เต็กปลาของนิก
ว
Ui, Big Fish.
กี้ก็มาแล้ว พร้อมกันกับสเต็ก
Was für ein
อื
ของโอมาเลยค่ะ
Drehteller.
โอมาก็สั่งสเต็กปลาเหมือนกัน
ม อื
Ui, da ist Äpfel, ja.
ม
นี่
Ah.
ชิมไปแล้วหนึ่
Noch ein bisschen ran den Tisch.
ง รอลุ้น รอลุ้นว่าเป็นยังไงอร่อยไหม
Achtung.
อันนี้พยักหน้าอร่อยแล้ว อร่อยค่ะ
Da,
เราต้องมาชิม
Ja,
A,
ต้องมาชิมดูก่อน
Kind da.
A oder Bar? Bar.
เนี่ย โอมาเริ่มจำไม่ได้แล้วว่าปลาหรือว่าอะไร เรียกไม่ถูกแล้ว อันนี้ก็จะกระโพดมาลนไฟค่ะ แล้วก็จิ้มชีส
Oh, Cheese.
จิ้มชีส ชิมดู อันนี้เชฟ อันนี้ถูกใจโยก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  อันนี้ถูกใจเขา เขาทำได้ค่ะ นี่มีการอธิบายด้วยว่าตัวเองทำอะไรลงไป อันนี้ก็คือการส่งสเต็กให้กินนะคะ
Aloy.
ถูกใจ อร่อยยกโป้ง ยกโป้งให้อีกแล้ว พ่อก็ทำเหมือนกันยก